นี้เราจะมาทำเมนูแกงป่าไก่กันครับที่ไม่เรียกว่าแกงป่าเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยส่วนผสมต่างๆ ingredient มันมาจากป่าจริงๆในสมัยก่อนเขาคงแบบ
อืม
adapt แล้วก็เรียกว่าแกงป่าแต่ texture ของคนที่รักในการทำอาหารผมว่าไก่บ้านนั้นอันดับหนึ่งเพราะว่าคนไม่ค่อยชอบไก่นุ่มๆหรอก
ครับ ใช่บางคนก็ชอบแบบมีแบบ
กรึบๆกรึบๆนั่นคือหนังมันจะเหนียวอะ
ดึงหน่อยอะไรเงี้ยอ่า
กลิ่นสมุนไพรนี่ชัดเจนมากๆเลยนะครับพี่ฟิล์มครับ
โอ้โห ตีเลยตีขึ้นมาเลย
ใครทำจมูกใครไปเสริมซิลิโคนมาต้องระวังนิดนึง
ทำไมมันตีจมูก
เพราะว่ากลิ่นมันตีจมูก
อ๋อเดี๋ยวจมูกเบี้ยวโอ้โหบ้าไม่ใช่แค่กิน ร้อนนะระวัง โคตรอร่อยเลย สวัสดีครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ในวันนี้เราจะมาทำเมนูแกงป่าไก่กันครับโหไก่อีกแล้วอะ
ไก่เยอะเนาะ
นี่เกาจะแดกอยู่ <laughs> แต่ว่านี่ต้องบอกว่าหมดตู้เย็นละ
เหลือแค่เนี้ยเนี่ย
อ่ะเนี่ย
เหลือแค่เนี้ยสุดท้ายละสุดท้ายละ
หมดตู้เย็นละโหไก่เราเหลือเยอะมากจริงเพราะมันผ่านงานไหว้มาไงจริงๆแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมดูนะที่ผมเตรียมมาตัดตอนเรียบร้อยหมดละถ้าเกิดว่าเตรียมเนี่ยนานแน่นอน
ใช่ครับ
ที่มันเรียกว่าแกงป่าเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยส่วนผสมต่างๆ ingredient มันมาจากป่าจริงๆในสมัยก่อนเขาคงแบบ
อืม
adapt แล้วก็เรียกว่าแกงป่า
ใช่ครับ
บวกกับว่าเรามีเครื่องแกงของแกงป่าจริงๆใส่เข้าไปด้วยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะคุณเทพที่บอกเมื่อกี้
กระชายครับ
ตัวกระชายเอามาเป็นผสมหลักที่มีกลิ่นหอมๆนะ
ใช่ครับ
ที่จริงแล้วเมนูแกงป่ากับเมนูผัดฉ่านี่คล้ายคลึงกัน
คล้ายกัน
แต่มันก็อาจจะแตกต่างในเรื่องของพริกแกงนั่นเองแต่ตัวผมเองผมชอบกระชายบวกกับพริกไทยเม็ดอยู่แล้ว
ใช่
ผมชอบกินมากเพราะว่ามันรู้สึกว่ากินแล้วมันดีต่อสุขภาพมันไล่ลมดีอะไรดีเอาวันนี้สิ่งที่เราเตรียมมาก็คือไก่แน่นอนเป็นเมนบวกกับไอตัวน้ำสต๊อกไก่ได้มาจากไหนฮะ
นะครับ
มีไก่เป็นเมนส่วนผสมเป็นสาหร่าย
ส่วนผสมสาลา
อ่า
วนสามรอบ
โอ้โห
เออ
ขัดตลอดเลยกูจะนึกได้ว่าอะไรพูดอะไรอ่ะโอเคมีไก่เป็นเมนแล้วต่อมาสาลาอันนี้ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่สลา
ไอ้นี้เป็นน้ำสต๊อก
น้ำต้ม น้ำต้มไก่เหรอ
ได้มาจากไหนก็คือได้มาจากการต้มไก่เหตุผลที่เราต้องต้มไก่ก่อนเพราะว่าไก่มันเหนียวมันคือไก่บ้านไก่บ้านมันไม่ใช่ไก่เลี้ยงที่มันแบบเนื้อนุ่มๆไก่บ้านทำไมมันเหนียวนะมัน
ใช่ครับ ไก่บ้านใช่ครับ คืออย่างนี้
สู้ชีวิต
บางทีใช่มันสู้ชีวิตมันไม่เหมือนไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงมันอยู่เฉยๆอ่ะไม่ง่ายเหมือนไก่นอนกินอ่ะ
สู้ชีวิต
เหมือนคนเราอ่ะใช
เนื้อมันเลยนุ่มเนื้อมันเลยนุ่ม
คือเกิ่ดมาพร้อมโดนกิน
ใช่พร้อมเรากิน เนื้อมันก็เลยแบบมีเนื้อเยอะกว่าแล้วเนื้อจะนุ่มกว่าครับ
แต่ texture ของคนที่รักในการทำอาหารผมว่าไก่บ้านนั้นอันดับหนึ่งเพราะว่าคนไม่ค่อยชอบไก่นุ่มๆหรอก
ใช่บางคนก็ชอบแบบมีแบบ
กรึบๆกรึบๆนั่นคือหนังมันจะเหนียวอะ
ดึงหน่อยอะไรเงี้ยอ่า ใช่ครับ
แล้วเนื้อมันจะแน่นนะไก่บ้านมันก็จะดูได้อารมณ์กว่านะครับโอเคพอเรามีน้ำสต๊อกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีเครื่องแกงป่าเราก็ใช้เยอะมากเลยมีใบมะกรูดนะครับมีพริกชี้ฟ้ามีพริกแห้งมีพริกขี้หนูและพริกสดบวกกับมีกระเทียมสดนะครับถั่วฝักยาวมะเขือเปราะเห็ดถั่วพูบวกกับไอใบ
ใช่ใช่ใช่ ยี่หร่า
ยี่หร่า
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ตัวน้ำตาลปี๊บนั่นเองเราเอามาละลายน้ำเรียบร้อย
ครับ
ก่อนไปผัดพริกแกงส่วนผสมคืออะไรต้องทำยังไงบ้าง
เตรียมเอง โอ้โหเยอะยากมากมีพ
ใช่
ฝนแบบพริกมีแม่ก็เอาแบบใบมะกรูดใส่เข้าไปเยอะมากอ่ะพริกแกงนี่ให้แม่ทำให้
หลายอย่าง คือมันวุ่นวายเราก็เลยให้คุณแม่เนี่ยทำให้เลย
ปั่นมาเป็นพริกแกง
ซึ่งเราขายอยู่
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ขายแต่ถ้าสนใจก็ขาย
เออ
เออ
สงสารแกเหนื่อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวรอขายแบบเป็นแพ็กเกจสวยๆดีกว่านะเรากำลังทำตัวหนังไก่ออกมา
ใช่ครับ และพวกเครื่องเคียงพวกนี้นะครับไอ้พวกผักเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไปตลาดบอกเขาเลยว่าเอามาแกงป่าเขาจัดให้เลย
เดี๋ยวนี้ตามห้างก็มีเป็นแบบถุง
ใช่ง่าย
ที่มันมัดรวมกันอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้มันสะดวก
ขายมาเป็นเซตเลย
เป็นเซ็ตคุณผู้ชมไปซื้อแบบนั้นเลย
สบายใช่มันง่ายมาก
ใช่แต่แกงป่า
ใช่
FC ถามมานิดนึงว่ามันต้องเลือกไหมว่าเป็นป่าละเมาะป่าหิมพานต์
หรือป่าดงดิบปะ
ใช่
จริงๆผมว่าพยายามเลือกในป่าหิมพานต์อ่ะเพราะว่ามันจะหายากนิดนึงถ้าได้ส่วนผสมตัวนั้นมาเนี่ยบางทีเราอาจจะได้มักกะลีผลมาด้วย
เออ ใช่ อ่าชอบเลยนี่ชอบนี่
นะครับ
คือสำคัญเลยต้องไปเลือกอะไรนะป่า
หิมพานต์
หิมพานต์
ถูกต้อง
ใช่น่าจะง่ายหน่อย
แสดงว่าวันนี้ก็คือเป็นแกงไก่ป่า
หิมพานต์
อ๋อ
ใช่
อาจารย์เข้ามาเหรอเทปนี้
ไปผัดกัน
โอ้โหนี่คือไก่ทำไมวันนี้ใส่ไก่ก่อนเครื่องเคียงนะครับ
เพราะว่าเครื่องเคียงมันสุกง่ายครับ
อ่า
เราก็เลยต้องใส่ไก่เอาไปผัดกับตัวพริกแกงก่อน
เพื่อ
และ
อ่า
ให้
ครั้งนี้เนี่ยเราใช้น้ำมันเยอะนิดนึงเพื่อให้ไก่เนี่ยมันออกมาแบบว่ากรอบๆนิดๆนะครับ
อ่า
แล้วก็พริกแกงมันก็จะเซ็ตตัวได้ดี
ซึม ซึม
โอ้เหมือนไก่หมักซอสเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ปรุงเลยครับน้ำปลาน้ำตาลปี๊บ
เปลี่ยนจากถ้วยเป็นอะไรครับภาชนะ
ลง เป็นหม้อครับ
ฮะ
เป็นหม้อครับ
ลงหม้อ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูแกงป่าไก่ครับอันนี้เนี่ยก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
กลิ่นสมุนไพรนี่ชัดเจนมากๆเลยนะครับพี่ฟิล์มครับ
โอ้โห ตีเลยตีขึ้นมาเลย
ใครทำจมูกใครไปเสริมซิลิโคนมาต้องระวังนิดนึง
ทำไมตีจมูก
เพราะว่ากลิ่นมันตีจมูก
อ๋อเดี๋ยวจมูกเบี้ยวโอ้โหบ้าไม่ใช่แค่กลิ่นนี่เห็นไหม สุดยอด
สายสุขภาพสายสมุนไพรอย่างพี่เทพเจอออร์แกนิกตรงนี้เข้าไปไหมครับ
อร่อยมาก
นี่ออร์แกนิกเลยเหรอ
ออร์แกนิกผักเราปลอดสารพิษ
ร้อนนะระวัง โคตรอร่อยเลย
อร่อยมาก แล้วก็ร้อนมากเลย
นี่
รสชาติที่เด่นๆเลยมันคือรสชาติของอะไร
มีหนังไก่ ของเครื่องป่าทั้งหลายแล้วบวกกับว่ามันมีแบบส่วนผสมสมุนไพรเยอะมาก
ใช่แล้วได้กลิ่นกระชายด้วยไงที่บอกกระชายแล้วก็เครื่องป่าจริงมันหอมมากจริง
อ่า
พริกทงพริกไทยนี่ใช่หมดเลยครับมันได้กลิ่นหมดเลย
อร่อยกระดูก
หอมจริงหอมจริง
ไงแล้วนี่ไก่บ้านเนื้อไก่มันน้ำมัน
มันจะเหนียวเหนียวเห็นไหมผมเคี้ยวเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงบ้างไม่รู้ว่าแต่ของผมได้ยินเสียงเนี่ยเทียบให้นี่มันกรอบ
ที่เขาเคี้ยวอยู่นี่คือไก่หรือฟัน
อร่อยมาก ฟันเนี่ย
อันนี้อร่อยมากอยากให้คุณผู้ชมเอาไปลองทำนะฮะให้คนที่คุณรักกินกันยังไงใครไม่ทันยังไงก็กดแบบหยุดภาพไว้แล้วก็ดูแล้วว่าเราใส่ส่วนผสมอะไรกันไปบ้างเพราะว่านี่มันอร่อยจริงๆแล้วก็ทำตามแบบนี้เนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับกับเมนูแกงป่าไก่เมนูนี้ผมบอกเลยว่าสายสมุนไพรสาย healthy เนี่ยรักแน่นอน
ชอบแน่นอน
นะแล้วก็เครื่องแกงปงแกงป่าแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมอยากได้เผ็ดก็ใส่เผ็ดโดดไปเลยหรือว่าเอาประมาณนี้ก็ใส่ตามฟิล์มก็ได้เพราะว่ามันก็แบบไม่ได้เผ็ดอะไรมากแล้วก็อร่อยด้วยนะครับยังไงใครรักแบบสมุนไพร
ใช่ครับ
healthy ต้องทำเมนูนี้เลยอร่อยแน่นอนนี่ขออีกหนึ่งดอก อยากได้ข้าวแล้วว่ะตอนนี้
อร่อยจริง
ตอนนี้ FC ส่งมาแล้วขอเลยนะว่าพอแล้วไก่
ครับ ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเมนูนี้คงเป็นสุดท้ายแล้วว่าที่บ้านหมดแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ไก่ไม่เหลือแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เพราะว่า FC ทำตามนี่คือไก่หมดเป็นเล้าแล้วตอนนี้
ตอนนี้ปีน่าจะเดินแบบเป็นเกาเลย
อย่าลืมนะเทคนิคก็คือ
อืม
ถ้าเป็นไก่บ้านต้มก่อนนะต้มให้เวลานานๆกับมันหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนียวเกินไป
ใช่ครับ
ต้มนี่คือต้มน้ำเปล่าหรือว่าไก่บ้าน
ต้มให้ไก่มันสุกอะ warm ไปเรื่อยๆให้
อ่า
ไม่ต้องใส่
ไก่มันนิ่ม
เกลืออะไร
ก็แล้วแต่อาจจะใส่ซอสนิดนึงได้แต่
แล้วแต่คนชอบ
สูตรของผมคือใส่ซอสเข้าไปนิดนึงเพื่อให้ไก่มันเค็มๆแล้วก็แบบว่าต้มแบบว่าไม่ต้องนานอะไรมากเพราะว่าไก่มันสุกอยู่แล้ว
ถ้าเกิดใส่น้ำปลาก็กลายเป็นไก่น้ำปลาอีกใช่
มีคำถามเลยอยากรู้มากไอ้ไก่บ้านนี่คือตามตลาดนัดนี่ไก่บ้านไหมหรือไก่เลี้ยง
ครับ
ไม่มันเขียนบอกอยู่แล้วว่าไก่บ้านคือไก่บ้าน
แปลว่าไก่บ้านจะแพงกว่าไก่เลี้ยง
ผมว่าน่าจะแพงกว่านะเพราะว่ามันอาจจะแบบว่ามีน้อยกว่าแต่ไก่เลี้ยงมันมีจำนวนเยอะกว่ามันก็ต้องราคาตลาดที่มันถูก
ใช่
แต่
นะ
ใช่
ไก่บ้านเนื้อมันจะดีแบบอร่อยกว่าเคี้ยว
มันมี texture เขาเรียกมี texture สำหรับคนที่แบบรักในการกินเขาก็จะรู้ดีโอเคคุณผู้ชมถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับฟิล์มด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใครมีอะไรแนะนำติชมส่งเข้ามา inbox หาเราได้นะครับหรือว่ามีวัตถุดิบอะไรดีๆเมนูอะไรอร่อยๆนะครับก็แนะนำฟิล์มมาได้นะครับ EP หน้าผมจะทำเมนูอะไรให้กับคุณผู้ชมดูกันติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ แกงป่าแกงป่า วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูผัดมะเขือยาวและใส่พริกจีนกัน
ฉะนั้นไฮไลท์ของวันนี้คือก็พริกจีนตัวนี้
ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือว่าเราจะเอาผัดมะเขือยาวมาผสมกับพริกจีนตัวนี้แล้วที่เราลองชิมไปแล้วมันเปรี้ยวๆแล้วก็เค็มๆอย่างที่เราได้พริกตัวนี้มาเราไปแถวนานกิงแล้วเราก็ไปแถวฉงชิ่งหั่นแบบนี้ง่ายสุดแล้วผมว่านะเพราะหลายๆคนถ้าเกิดว่าไปหั่นเป็นแว่นๆใช่ไหมแต่แล้วก็ต้องเอามาหยิบบานอีกทีอีกมันลำบากไงความพริกจีนก็อย่างที่บอกอ่ะมันจะเค็มแล้วมันก็จะเปรี้ยวคือมันก็จะทำให้อร่อยอยู่แล้วนะแต่ตัวเนี้ยคือต้องบอกว่ามันต้องล้างน้ำมะเขือดีๆนะครับไม่งั้นมันจะเค็ม
ใช่ครับ นานกิงใช่